สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอาหมวก Exclusive จาก Lids Hat Drop นะครับ Lids Hat Drop เนี่ยเป็นเว็บไซต์ใหม่นะ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเว็บไซต์ที่ทำเกี่ยวกับหมวก Exclusive นะครับของ Lids โดยตรงเลย แล้วตอนนี้นะครับขายเฉพาะอเมริกาเท่านั้นอ่าก็คือที่อื่นไม่มีนะครับ แม้แต่แคนาดานะครับยังไม่ลงเนาะก็ผ่านมาได้ประมาณสัก สอง อาทิตย์ละเขาก็ drop เรื่อยๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยเพิ่งมาจริงๆ อันนี้คือ drop แรกนะครับของครั้งแรกเลยที่เขา drop นะครับ ก็จะมีทั้งหมวกแล้วก็มีทั้งตัว pin นะตัวเข็มกลัดนะเขา drop ครั้งแรกเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง สีนะครับ มาในธีมของธีมของคาสิโนนะครับ รวมทั้งเข็มกลัดด้วยทั้ง pin นะครับอ่ะเขามานะครับมาในลักษณะกล่องแบบนี้นะเขียนว่า lids hd นะครับเนาะ lids hd นะก็ข้างในก็จะมาลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะจากถุงนะเขาผูกมาอย่างนี้นะก็คือของทุกอย่างเนี่ยจับใส่ถุงแล้วก็ผูกมา จะแตกต่างกับของ new era ใช่ไหมครับ แตกต่างยังไงอ่ะ new era นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะ มาในลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นถุงแบบนี้แพ็กเกจแบบนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นถุงที่ผูกมาอย่างนี้ <laughs> นะอ่ะอย่างนี้นะครับ pin นะครับตัวนี้อ่าอันนี้คือซื้อมานะครับ ซื้อไม่มีแถม แตกต่างกับเว็บไซต์อย่าง Hat Club อะไรเงี้ยครับ Hat Club เขาก็จะมี pin ที่ติดกับหมวกมาเนาะในแต่ละรุ่นของเขาที่ออกนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยซื้อจาก Hat Club นะ ค่อนข้างจะกดได้ยากอยู่นะครับอ่ะมาดูสองใบนี้กันนะครับธีมคาสิโนนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือว่ามาในโทนสีเขียวนะครับ เขียวแดงดำอะไรเงี้ย มันก็จะประมาณนี้นะ ใบนี้ใบแรกนะครับที่จะให้ดูก็คือเป็น Chicago White Sox นะครับ มาในโลโก้สีดำตัดทองนะหมวกสีเขียวนะครับ โลโก้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นดำแล้วก็ขอบเนี่ยเป็นสีทองนะครับ นี่ปากแบบมันมันออกน้ำตาลเนาะแต่เขาก็เป็นออกโทนทองนะครับ อย่างนี้นะ ส่วนปีกหมวกนะครับโลโก้เอ่อสติ๊กเกอร์ตัวนี้ไม่ใช่โลโก้เนาะสติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็เป็นนี้ครับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบนะไซส์เจ็ดหนึ่งส่วนแปดนะครับอันนี้ก็เป็นไซส์ผมใส่อยู่ ก็โทนเขียวล้วนๆนะครับ ต่อมานะครับ โลโก้ New Era เป็นสีดำตัดทองนะ เนาะผมจะตีเป็นทองนะจริงๆมันอาจจะออกน้ำตาลอะไรเงี้ยผมว่าเป็นทองนะ ก็เป็นสีแบบนี้นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งคือข้างขวานะครับ นี่เลย All Star Game นะครับปี สองพันสาม นะครับ อันนี้เขาก็ แชมป์เนาะเป็นโลโก้ All Star Game นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็คือ เป็นกระดุมสีเดียวกันกับหมวกเลยนะครับ ตัวนี้นะ ต่อมานะครับ ปีกหมวกด้านใต้ปีกหมวกจะเป็นโทนสีน้ำตาล ถ้าใครแบบ เคยไปคาสิโนนะก็จะมอง มองภาพออกแล้วว่าเออการใช้โทนแบบเนี้ยเออคือคือมันใช่อะไรเงี้ย ส่วนผ้าตัวนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นโพลีเอสเตอร์นะ เท่าที่จับจับดูนะครับหรือเปล่านะ ยังก้ำกึ่งอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ ก็จะมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ จะแตกต่างกับ New Era เนาะ New Era เราจะมีเห็นไหมเราจะมีป้าย ที่มันเป็น ป้ายราคาเออบอกว่ารุ่นอะไรใช่ไหมครับสีอะไรเป็นทีมอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่ตัวนี้ไม่ได้บอกเนาะตัวนี้ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนต่อมา แถบด้านในนะครับ จะเห็นว่า ชั้นข้างหน้าจะมีการรอง สีขาวนะครับเนาะ เพื่อมันจะมันจะแข็งขึ้นนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวแถบ ตัวแถบเนี่ยจะเป็น ห้าสิบเก้า ห้าสิบ เนาะแล้วก็ New Era นะครับ ดูหมุดตรงกลางกันหน่อยก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่มองใกล้ๆกัน นะเหมือนจุกลงไปนะ อ๋อลืมให้ดูด้านหลัง โลโก้ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะเป็นโลโก้แบบเหมือนเก่าเนาะเป็นโลโก้เก่า ก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับเป็นสี ดำน้ำเงินหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงอ่าเป็นดำนะครับเป็นดำตัดแดงนะ ดำแดงขาวเนาะแล้วก็ขอบเดินด้วยสีเขียว ส่วนด้านในนะครับ ก็ แถบตัวคาดพวกนี้รอบๆเนี่ยเป็นสีขาวนะ ผมก็บอกตรงผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าสีขาวมันเปื้อนง่าย โลโก้ตัวนี้ New Era นะครับมาในลักษณะแบบนี้นะ หมวก Made in China นะครับ ตัวนี้นะ Made in China ส่วนวัสดุนะครับเป็นโพลีเอสเตอร์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไซส์ เจ็ดหนึ่งส่วนแปด นะครับ ส่วน tag อีกตัวหนึ่งเป็น Cooper Cooper Town นะครับ Collection เนาะ อ่าก็อย่างที่เคยคุยคุยไปหลายๆใบนะ ในโลโก้เก่าเขาก็จะใช้ในลักษณะแบบนี้นะ อันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะเนาะใบแรกจบกันไปนะครับ ต่อมาใบที่สองนิวยอร์กเยงกี้นะครับนิวยอร์กเยงกี้นั่นเอง มาในธีมสีดำเขียวแล้วก็แดงนะดูโลโก้กันใกล้ๆนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าตัดทองชัดเจนนะครับ ตัวเมื่อกี้อาจจะเป็นน้ำตาลเนาะแต่ตัวนี้เป็นทองเลยนะครับ โลโก้จะมาในลักษณะนี้ สวยงามนะครับ ก็เป็นโลโก้ยังกี้เนาะ ปีกด้านบนนะครับ ปีกหมวกด้านบนจะเป็นโทนสีเขียว มีสติกเกอร์อยู่ ก็เป็น ห้าเก้าห้าศูนย์ นะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูว่าสติกเกอร์นี้มันมันหมายความว่ายังไง ลองย้อนกลับไปดูคลิปผมได้นะ ต่อมานะครับ ตัวโลโก้ New Era นะ ตัวนี้มาสีแดงล้วนนะครับ ก็คือปักแดงอย่างเดียวใช้พื้นพื้นสีดำของเขาที่มีอยู่นะครับ ไม่ได้ปักทับนะ แล้วโลโก้ด้านข้างขวานะครับ มาด้วยเบอร์ซีรีส์ปี สองพัน ก็เดินขอบด้วยสีทองนะครับ เห็นไหมธีมเขาเห็นไหมครับ มันจะตัดด้วยเขียวแดงทองนะอย่างที่ผมว่าเขียวแดงทองดำอะไรเงี้ย มันจะเป็นธีมของแบบคาสิโนนะ ส่วนด้านบนนะครับ กระดุมด้านบนเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับต่างกันเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้จะเป็นโทนล้วน ส่วนด้านหลังนะครับ มาด้วยโลโก้สีดำแดงนะ เป็นโลโก้แบบเก่านะครับ เดินขอบด้วยเส้นสีดำเนาะกรอบสีขาว ส่วนปีกหมวกนะครับ มาในโทนสีแดงนะ โทนสีแดง นี่เลย คิดว่าเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับตัวนี้ ด้านในนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ เหมือนกับเมื่อกี้เนาะ อันนี้มาในโทนดำนะครับ ก็แถบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบ นะครับ ส่วนขอบเนี่ยก็มาในโทนสีดำนะ อันนี้ชอบเลย ถูกใจ <laughs> ตรงกลางนะครับ เป็นโลโก้ New Era นะ Made in China นะครับ เป็นโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวนี้ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นไซส์ เออ เป็นแท็กของไซส์นะครับ เจ็ดหนึ่งศูนย์แปด เนาะ แล้วก็โลโก้ Cooper Town Collection นะครับ อ่ะ จบไปนะครับ เรามาดู อีกนิดนึง พินนะครับ พินสองตัวนี้นะครับ ก็ แกะให้ดูเลย พินมาในราคา เก้าจุดเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตัวแรกนะ เป็นรูเล็ตนะครับ นี่ ก็ข้างบนจะเขียนว่า lids HD เนาะอ่า ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น แบบยางนะครับ ตัวนี้นะ เป็นจุกแบบยาง ก็ทำออกมาสวยงามครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะติดให้ดูนะว่าเวลาติดแล้วมันเป็นลักษณะแบบไหนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นชิปนะครับ กับเป็นไพ่นะ เอทสี่ตัวเลย พินตัวนี้เอ่อพินตอนนี้นะครับ ก็มีการ drop มาเพิ่มเติมแล้ว ผมก็ซื้อไม่ทันนะ ก็หมดไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ หาตัวที่เขา drop มาอีกนะ จะเอามาให้ดูกันนะครับว่า เอ่อของ lids เนี่ยที่เขาทำออกมาเนี่ย มันมีตัวไหนบ้างเนาะที่น่าสนใจนะครับ ที่จริงมันก็น่าสนใจทุกตัวแหละ แต่มันก็ อย่างว่านะ บางทีมันก็ไม่ทันเขานะ <laughs> ก่อนหน้าคือเขา ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ชัวร์ในการ drop ให้เรานะ ให้เราไปตามใน ไอ จี นะครับ แล้ว ช่วงแรกก็ไม่ได้กำหนดวันเวลาที่แน่นอนนะ แต่ตอนนี้ก็จะมีการบอกวันเวลามาละ ว่าเขาจะ drop วันไหนนะครับ เวลาไหนอะไรเงี้ย ก็พอที่จะไปลุ้นกับเขาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าติดหมวกแล้วเป็นยังไงนะครับ ครับ ก็มาดูกันนะว่าเวลาติดแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่เลย เห็นไหม นี่มันก็จะดูแบบ สวยขึ้นนะครับ มีแบบมีอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ย ส่วนอีกใบหนึ่งนะครับ เท่ไหม ก็ อย่างที่บอกนะครับพินเนี่ย มันก็จะมีราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะถ้ามองจากราคาที่เขาขายนะครับ แต่ถ้าเทียบค่าเงินก็คืออย่างว่าเนาะมัน ต่างกันนะครับระหว่างไทยกับอเมริกาเนี่ย ส่วนถ้าใครจะติดพินนะครับผมแนะนำนะ อย่างหมุดหลังหมุดเมื่อกี้มันเป็นยางใช่ไหมผมไม่แนะนำเลยนะคุณต้องเปลี่ยนเป็นแบบที่มันเป็น ตัวล็อกอะ ตัวที่เขาแถมมาให้เนี่ยโอกาสที่มันจะหลุดเนี่ยมันมีนะครับ ถ้าเราคิดว่า เออพินที่เราซื้อมาเนี่ยมันราคาสูงนะครับแล้วเราไม่อยากหาจริงๆเนี่ย ต้องไปหาตัวล็อกพินด้านหลังนี่นะ มันจะมีอยู่สองอย่างนะครับคือแบบบีบล็อก กับอีกอย่างหนึ่งคือใช้แบบขันน็อตเลยนะครับตัวนั้นถือว่าโอเคนะ ถ้าใครจะติดแบบยาวๆนะก็แบบขันน็อตไปเลยนะครับ แล้ว อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่า เราติดพินไปแล้วเวลาเราใส่หมวกเนี่ยมันมันจะแทงไหมมันไม่แทงนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วง ข้างบนหัวเราเนาะ มันครอบนะครับมันไม่ได้อยู่ณตำแหน่งที่แบบกดตรงหัวเรานะครับมันก็เลยไม่โดนนะไม่โดนหัวนะอันนี้นะเออ เนาะ มันก็จะเป็นพองๆใช่ไหมจุดมันอยู่บนเนี้ย แต่หัวผมยังไม่ถึงเนี่ย <laughs> มันก็เลยไม่โดนนะครับ ก็แน่นอน ก็ไม่เจ็บนะครับ ถ้าใครติดขอบติดอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าคน เสียดายหมวกนะก็อาจจะไม่ติดนะครับแต่ถ้าคนที่จะติด ยังไงอ่ะติด โชว์อะไรจริงๆนะเขาก็ติดนะเขาก็แทงเข้าไปเลยเขาไม่ได้สนใจนะครับแต่เขาก็ไม่ได้แกะออกเนาะก็คือ ซื้อพินนั้นมาเพื่อหมวกชุดนี้อะไรเงี้ย พอหมวกอีกใบหนึ่งก็ซื้อพินอีกชุดมาใส่เงี้ยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ติดไปเลย ล็อกไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องแกะพินออกนะครับ โอเค ส่วนวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ